เดี๋ยวพี่มาแจมนะเฮ้ย ขอแจมหน่อยได้ปะ ที่มันจะตายแล้วทุกคน โหนะครับกับผลมืด นี่ไงพี่โดนแล้ว โหด้วยทุกคนโอ้โหโดนเฮ้ย คอมโบมิตรภาพปะเนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆ FC ทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พี่ก็ซื้อไก่ตันมานะครับก็ราคาอยู่ที่ เริ่มต้นที่70 บาทนะครับใครที่สนใจก็ ไปดูที่เพจนานี่ไก่ตันได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับก็ราคาเริ่มต้นที่70 บาทนะครับก็รหัสนี้แม่งโคตรคุ้มดูดิ พี่ได้มาทั้งอะไรวะน่ะ บียูรุจิ๋วด้วยนะครับรหัสนี้ดูดีแม่งโคตรเท่เลยเดี๋ยวพี่มาดูของในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีของแกโร่หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับเฮ้ยมีดาบบิ๊กมัมด้วยทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ฟาร์มาสเตอรี่นะครับ นี่ไง ดาบบิ๊กมัมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เลื่อนดูอีกนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีพวกเรนโกคุด้วยนะครับ มีพวก3ดาบด้วยนะแต่ดู น่าจะไม่ได้ครบนะครับ ก็มี การันตียามาด้วยนะครับใครที่ซื้อก็มียามาทุกไอดีนะครับผม นี่เป็นไงได้อยู่นะครับก็จะเป็น skill ตื่นทุกเอ้ยอันนี้ไม่ตื่นนะอันนี้ผลเงานะครับถ้าใครซื้อก็จะเป็น skill ตื่นทุก skill นะครับ ก็จะเขาจะฟาร์ม mastery ให้ด้วยนะครับแต่อันนี้ น่าจะยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับขาดอีก6นะครับไม่เป็นไร ก็มาดูของกันในกล่องกันนะครับ ก็มี ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่มาเช็ค ดูว่ามีผลอะไรมาขายหรือเปล่านะ ผล dark ด้วยทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมที่จะไปอุดหนุนร้านดานี้ช็อปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราไหนๆแล้วก็มารีวิวแล้วเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวไหนละกันนะทุกคนเนาะ แต่พี่ว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ แม่งเดี๋ยวไปล่าค่าหัวโลกสองดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยหรือฟาร์มตรงนี้เลยวะเอาตรงนี้ก็ได้ คือพี่เล่นดาบ ยูรุจิ๋วไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับก็มันเป็นสายอะไรวะน่ะ เป็นสายดาบนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โหมีผลทรายเตือนด้วยคือค่าหัวพี่มันน้อยมากเลยนะครับแค่300,000นะครับทุกคนแล้วเป็นผลงอด้วยไม่ได้เล่นใส่ผลนะครับน่าจะยากอยู่ ใครที่ซื้อก็น่าจะไปทำเผ่าหมิง V3 อะไรอย่างนี้นะครับก็น่าจะเล่นพิ้วอยู่นะครับ แต่เขาทำอะไรกันน่ะ ลุมเซิงกันเหรอทุกคน ก็พี่มาแจมนะเฮ้ย ขอแจมหน่อยได้ปะ ที่มันจะตายแล้วทุกคน จะตายแล้วเฮ้ย โดนปะน่ะไม่โดนว่ะ เจ็บแล้วอ่ะ คือพี่ตามไม่ค่อยทันนะครับทุกคน ไม่ค่อยทันเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่สลับอันนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยถนัดนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมอันนี้นะครับก็คือมีดาบอยู่รู้จิ๋วใช่ไหมก็ต้องมีหมวก แอดมินนะครับพี่ลืมใส่ ยังเล่นไม่ค่อยชินนะครับ มันต้อง combo ยังไงวะน่ะ อันนั้นคือ combo แล้วนะ นี่คือพุ่งใช่ปะทุกคน เข้ากับคนนี้เลยละกัน รู้ไหวหรือเปล่านะครับเขาเล่นเป็นโพนะครับกับผลมืด นี่ไงพี่โดนแล้ว โพด้วยทุกคนโอ้โหโดนทุก skill ชุดเดียวแตกนะครับคือค่าหัวโคตรน้อย โดนชุดเดียวแตกเลยทุกคนดูดิ โคตรตึง ขอแบบคนค่าหัวน้อยๆได้ป่ะแบบเท่าๆกันอะไรเงี้ย อันนี้ผลซ้ายพี่ก็น่าจะโดนชุดเดียวแตกเหมือนกันนะครับ เปิดคนไหนวะนะอ๋อลืมเปิด PP ไปเขาเล่นใหญ่เลยว่ะ ลืมเปิด PP นะครับเมื่อกี้ มันเล่นยังไงวะดาบยูโรจิ๋วเนี่ยไม่เคยเล่นนะครับ นี่โดน เว้ย คอมโบมิตรภาพปะเนี่ย คอมโบลูกกะหรี่หรือมิตรภาพหรือเปล่า ไม่เล่นไม่เป็นเลยนะครับยูโรจิ๋ว พี่ไม่เคยเล่นนะครับทุกคน นี่โดน แล้วมันทำอะไรได้วะ เว้ยโอ้โห แม่งโคตรมั่ว คือไม่มีคอมโบนะครับใส่มั่วอย่างเดียว skill โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบตาย โอ้เรียบร้อยนะครับน่าจะไม่รอดนะครับก็คือซื้อมาก็ต้องไปฟาร์มค่าหัวอะไรสักนิดนะครับทุกคน ก็ mastery ก็เขาน่าจะฟาร์ม mastery มาสายฟ้ามาให้นะครับ ก็คือรหัสนี้มันจะมี หมัดมังกร V1 400 mastery นะครับแล้วก็ที่เหลือก็มีหมัดซุปนะครับที่เหลือก็เป็น300 mastery นะครับหมัดซุปก็ประมาณ500 mastery นะครับทุกคน ใครที่ซื้อแล้วก็น่าจะต้องไปฟาร์มฮาคิไปฟาร์มค่าไปล่าค่าหัวอะไรสักนิดนึงนะครับก็น่าจะเล่นได้แล้วแต่คือ อันนี้พี่ยังไม่ได้ฟาร์มเลยก็สดๆเลยนะครับก็น่าจะ ยังล่าไม่ค่อยได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วย อย่าลืมไปอุดหนุนร้านนานี่ช็อปด้วยนะครับทุกคนไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคน ไปละไว้เจอกัน EP หน้าครับผม